งั้นคืนนี้ยูทำให้เต็มที่นะ เรามาอยู่ทีมเดียวกันแล้วเนี่ย เราอยู่กันแบบพี่น้อง มีอะไรก็เตือนกันคุยกัน ไม่มีใครเด่นกว่าใครที่นี่
โอ้ยพี่ พี่จะไปหลอกเด็กมันทำไม ก็เห็นชัดๆกันอยู่ว่าไอ้กาอยู่อะคือตัวท็อปของที่นี่ ส่วนใครเป็นที่โหล ก็รู้อยู่แล้วนี่
เฮ้ย มึงเจอกับกูตั้งหนาวะ
เฮ้ยใจเย็นๆ จะทะเลาะกันทำไม เราอยู่กันแบบพี่น้องไง
พี่น้องเขียนได้นะพี่
<laughs> อยู่ด้วยกันก็มีทะเลาะกันบ้าง ไม่งั้นมันไม่สนุก รสชาติชีวิต วันนี้พี่บอลไม่อยู่ เดี๋ยวพี่เป็น เอ็ม ซี เปิดตัวให้เราเอง วันนี้คุณเกิดแน่ๆ แล้วหมูแดงอะ
แขกเป็นไงพี่ พี่ดาหวันน่ะ มาหามันตั้งแต่บ่ายเรา โชคดีชิบหาย ได้แขกประจำรวยขนาดนั้นน่ะ ต่อไปไม่ต้องเข็นผักแล้วมั้ง
ดังอีก ดังอีก และนี่นะครับคือสาวผู้โชคดีที่จะได้สัมผัสกับเด็กใหม่ของเรา เด็กใหม่ของเราคนนี้นะครับ เฟรชใส่กิ้ง import มาจากเมืองนอกเลย ทั้งหน้าตา ลีลาท่าทางระดับอินเตอร์ <laughs> จริงๆผมไม่อยากพูดมากหรอกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นด้วยตา และได้สัมผัสด้วย แบงค์สีเทาๆ <laughs> งั้นเราไปพบกับ The Sexy Michael with the K
One step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, fancy car. You're insatiable. You just want more. Climbing mountains, crushing your goals, but you put your happiness on hold. Still waiting to start living. You need to know you're beautiful, you're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy. Crazy, crazy. Release your control, let your body go a little crazy. Just crazy, crazy. Let your body go. You know you're beautiful, you're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy. Crazy, crazy. Release your control, let your body go a little crazy.
Uh, uh, it's so crazy.